สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวบูมเมอแรงนะครับ เป็นบูมเมอแรงจากจันทบุรีครับ ตอนนี้เป็นงานไม้ทรงฮุกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกลับมาสวยงามหรือไม่นะครับ อันนี้มีได้กำลังใจจากน้องๆสองคนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์ครับ สปอนเซอร์นะครับ
ไปเลย
ไปแล้วนะครับ
เหมือนจะเบาไปหน่อยครับ
รับได้ไหมครับ เหมือนว่าจะรับไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
รอบแรก
ขอลองอีก
น้ำหนักเบาไปนะครับ
เมื่อแรก
เดี๋ยวมาดูกันใหม่
ต่อไปรอบที่สองนะครับ ไปแล้วครับ
ปลาสูงไปนะครับ สูงเกิน
ไปแล้วครับสูงเกินครับ
กลับมานะครับ แต่ว่ามัน
รับไม่ได้นะครับ
แล้วมันจะเบี้ยวนะครับ ปั๊บ เอาได้แล้ว
รับได้ครับสูงแต่รับได้ครับ
เอาใหม่นะครับ
รอบที่สามครับขอจบ
เอาใหม่นะครับ น้องๆบอกว่ายังไม่สวยพอนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไปเลยครับ ตั้งสติดีๆ
เอาละ น่าจะสวยครับ อันนี้
อันนี้พอดีเลยครับ
น่าจะสวยนะ น่าจะสวย
น่าจะรับได้ครับ
โอเคนะครับ
สุดยอดมากครับ
รับได้อย่างสวยงามนะครับ ต้องขอบคุณนะครับกำลังใจจากน้องๆทั้งสองนะครับ โอเคครับ บูมเมอแรงจันทบุรี
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ